สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับกระผมบัณฑิตพราหมณ์เอกราชบุญอาจอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปการสู่ขวัญคนเกิดวันอาทิตย์ บุคคลใดที่เกิดวันอาทิตย์อยากจะได้บทนี้ไป สูตรนะครับเนื่องในโอกาสวันเกิดนะ หรือว่าในโอกาสสำคัญสำคัญก็แล้วแต่นะครับถ้าหากว่า พ่อพราหมณ์รู้นะครับทราบว่าท่านเกิดวันอาทิตย์นี้ก็สามารถที่จะประยุกต์เอา บทนี้ไปสูตรขวัญให้นะเพื่อเป็นสิริมงคลได้นะครับก็มาฟังดูนะครับ ในชุดสู่ขวัญนะครับชุดที่3นี้นะครับเป็นสู่ขวัญวันเกิดนะตั้งแต่วันอาทิตย์จนถึงวันเสาร์ และวันพุธกลางคืนด้วยรวมแล้วเป็น8วัน นะครับก็อยู่ในชุดที่3ซึ่งก็มีบทอื่นๆอีกมากมาย นะครับท่านใดที่สนใจอยากจะได้บทสูตรขวัญนี้ ไปใช้ก็โทรเข้ามานะครับ 0918325641 0918325641 กระผมเอกราชบุญอาจรอรับสายอยู่นะครับ พร้อมให้การสนับสนุนมารับชมรับฟังกันเลยครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สีสิทธิพระพรบวรแว่นวิเศษอติเรกเตโชชัยมังคลา มหา สิริมังคเลศปฐมเหตุแห่งมหามงคลดลบันดาลให้ องค์จอมชัยพระอิศวรประมวลมาตกแต่งสาบสันแบ่งมาจุติ เป็นเทพยดานพระกอจากราชสีห์หกตัวลงมาเกิดแสนประเสริฐเลิศล้ำปานคำแก้วหน่วยมณี สีกายเจ้า เป็นสีแดงได้แพงค่าทรงราชสีห์แห่งเจ้าทุกแรงเศร้าอยู่ประจำ เป็นผู้นำสะแล้วแนวใดก็ได้ผ่านมีบริวารแวดล้อมสองข้างดังประสงค์ เจตจำนงของเจ้าวิมานแดงคือแสงส่องอรุณพองเจิดจ้ายามเช้าแต่เก่ามา มีมหาสมบัติล้นปลายคนสีเฮืองหงสีจำรุงแท้แท้บ่มีแพ้แต่ผู้ใด ขอสาธยาย ในมือนี้มีนามว่านางเนจกุลบุญอาจคนดีจันใบสี อวยใจให้ลังไหลโหมเฮาเอาเลิกดีในวันนี้ จิตใจเสียที่ลำค่าให้เจ้าสมปรารถนาโชควาสนาและชะตาเจ้าหอดแล้วมาถึงแล้วละแม่คุณ วันที่19 เมษายนมาถึงแล้วแนวกุศลบุญอยู่ทรงลงมาเกิดใต้ลุ่มพื้นเป็นคนแท้แม่นดังกันนะ วันที่เจ้าได้มอมทองแม่มารดาวาสนาเหลือแสนกะแม่นแทนนำอยู่ ให้ได้ลงมาสู่สร้างบารมีนั่นดีแน่ทานศีลภาวนากะบ่แผ่มานำแก่แห่งกรรม ให้มีธรรมเคียงคู่ ปฏิบัติอยู่เป็นนิจเห็นความคิดและอารมณ์ ก็บ่จมเห็นทางแก่สติและเห็นแล้วแนวใดกายผ่านอ่านอารมณ์ที่ผ่านเข้าตัวเฮานี่บ่ยึดถือ ให้เจ้าคือใบหน้าบันทนาให้พ้นทุกข์รุกมาทางใดก็ให้รู้วางไว้ดังเดิม กลับมาเสริมทางศีลไว้ทางจิตใจ ให้นิ่งอยู่คู่ความเป็นปกติอยู่เรื่อยๆอย่ามีเฉยง่วมเงา เข้ามาในปีนี้เจริญสีอีกปีหนึ่งขอให้เจ้าเลิกซึ่งในธรรมแท้นี้ต่อไป ส่วนทางโลกนี้ก็ได้ เจริญไปได้ของเกี่ยว เที่ยวไปใส่ก็ให้ได้เห็นหูสู่อัน มีสัมพันธ์ถูกต้องตามคันลองของมนุษย์หยุดอกุศลให้ได้ ใจเจ้าให้ผ่องใส ทางการงานก็ให้ได้สัมมาการทุกอย่างมีดำริในทางการกุศลสีทรงอยู่สู้ขึ้นบ่ถอย มีปัญญาบ่น้อย ทวีตื่มไปตามวัยอนามัยสดใสอย่าได้มีภัยทอง อย่ามีหมองมีเสาทางกระเป๋าให้เต็มไทยมีเงินคำเป็นไหไห ได้ฝากแบ่งทุกแรงเสาได้ผ่านมือ หรือลงทุนในหุ้นบุญนำสู่กำไรทรงสมประสงค์อยู่บ่แพ้เป็นคนแท้แม่นแน่นอนให้ทอดถอนความหายอโหสิกรรมให้ทุกฝ่ายทุกนางได้เคยล่วงล้ำกรรมหายอย่าได้มี สร้างความดีเอาไว้ ด้วยหัวใจที่ตั้งต่อให้มีความรู้จักพอรู้จักรออีกสามกำให้อย่าได้มี ให้เจ้าสุขขีโลนได้เป็นคนที่เรียบง่ายอยู่สบายแต่ละมือคือคนหูเข้าสู่ธรรม ให้เจ้านำมาเด้อมาเด้ออย่าสายอยู่ขอกุศลซอยอยู่ให้ขวัญนั้นแม่นเต่ามา ว่าไม่เยอะ ขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าไปอยู่กับหนแห่งทางใดขวัญเจ้าลงไปใต้เที่ยวเบิ้นทางบุญขวัญเจ้าไปทางบุญทางเล่าเลือพมาขวัญได้ยินยาสา ข้าวนี้ให้เต่ามา ว่าไม่เย ขวัญเอ้ยขวัญเจ้าไปอยู่กับหนแห่งทางใดขวัญเจ้าไปศึกษาเล่าเรียนทางใดหนอขวัญไปเรียนมอต้นมอปลายอยู่ใส่แหน่เจ้าอย่ายืนแท้แล้ววันนี้ให้เต่ามา ว่ามาเย ยขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าไปอยู่หมองในที่ทำงานขวัญเจ้าไปโรงพยาบาลแต่ย่อยังหน่อยขวัญเจ้าพ้อยไปเล่นหรือสัมมานาให้มาด่วนเจ้าอย่ามวนอยู่หันวันนี้ให้เต่ามา ว่ามาเยอะมาเยอะ ขวัญเอ้ยขวัญเจ้าไปทั้งบุญทำบุญทั้งวันสาลาบ้านทองเที่ยวเที่ยวเล่นให้เต่ามาขวัญเจ้าไปทั้งบุญทั้งเวียงจันทร์ให้เจ้าเต่าอย่าไปเย้ามือนี้วันนี้ให้เต่ามา ว่ามาเยอะมาเยอะ ขวัญเอ้ยขวัญนางนิจกูลบุญอาจอยู่ใส่กายมาสามือนี้วันนี้มานำทั้งคนทองมานำปองคนเที่ยวมากินข้าวต้มและของหวานมากินน้ำตาลและน้ำอ้อย หมอพามเอิ่นจอยจอยขวัญเจ้าให้เต่ามา ว่ามาเยอะมาเยอะ ขวัญเอ้ยขวัญแข้งให้เจ้ามาอยู่แข้งลีลาขวัญขาให้เจ้ามาอยู่ขาลีลายขวัญแขนขวาแขนซ้าย ให้มาโตมาโอมทางขวัญนมและขวัญข้างขวัญเอวบางกลุ่มเกี่ยว ทางขวัญเอวและขวัญแขนขวัญขาแผ่นล่างไหลละไม้นั่นแม่นขวัญหูก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ว่ามาเยอะมาเยอะ ขวัญเอ้ย กินข้าวพี่ให้เจ้าหาเกี่ยวมากพี่ให้เจ้าใครให้เจ้าคืนมาได้ต้องเป่าให้เจ้ามาอยู่สืบสร้างทางกุศลผลบุญใหญ่ให้สมกับปณิธานของหัวใจได้กินท่านอยู่สู่มือคือเจ้าปรารถนา ขอให้ตัวของเจ้านางนิจกุลบุญอาจสามารถเข้าสู่ห้องของธรรมแต่อย่าเปลี่ยนแปลง ดวงกระแส สะแล้วพระนิพพานที่ตั้งต่อขอกุศล บุญทรงอยู่ สู่ขึ้นแม่นบ่ถอย องค์เทพพรหมบ่น้อยคอยเบิ่งนำแย่งได้แสดงความรักเมตตาเอ้ยอย่าเฉยเด้ออย่าได้เผื่อภัยแล้วมีสติอยู่ถูกเมื่อให้มีหล่นมีเหลือได้กินทานอยู่ สุเมื่ออย่ามีพ้องขาดเขินคนสรรเสริญไปหน้าสุขุรา โอ้ยย่อยิ่งสิ่งใดดีขอให้ได้ภัยหายอย่าได้มี ว่ามาเยอะควรเอ้ย คันแม่นขวัญมาแล้วพร้อมสิเราแถมพรตัดเอาตอนคาถาแม่นดีเหลือหล่นพรมงคลของเจ้าบูชาเอาสิเฮืองคงสิจำรุงอยู่บ่แล้วปานใดแก้วหน่วยมณี อวิสุนุสานุติหกจบครบถ้วนประมวลไว้ใส่กมล อเนกเต โชชัยตัวปาวังชัยมังคลัง สุขัง พลัง เทิน สาธุ กับนี่ก็คือ บทสู่ขวัญสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะครับเนาะเอ้ยจะเป็นดีจะเป็นมวลหลาย นะเอาไปเปิดฟังเด้อไผก็ดี <laughs> เอาละครับถูกใจกับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเลยครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ